เอาล่ะครับท่านผู้ชมสวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนตีลังกาในแอป Street Fight Stick Fighter นะครับ โอเค เดี๋ยวเลื่อนหาตีลังกาของผมก่อน อืมนี่ไง โอเค เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างการตีลังกาก่อนนะครับ อืม นี่เดี๋ยวให้ดู นี่นะครับ ตัวอย่างการตีลังกาของเรา โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสอนทำกันเลยเด้อ มา โอเค เดี๋ยวผมจะ ค้างภาพไปให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ ไป นี่ภาพที่หนึ่ง กดไปเจ็ดครั้งนะครับ ครั้งที่เจ็ดเนี่ยให้เราเริ่มทำตามคลิปได้เลย โอเคครับ ไอตรงเอฟเฟกต์เดินแรงวิ่งเดินแรงผมเนี่ย ก็ถ้าเกิดอยากทำได้ก็เอ้ยไม่ใช่ ถ้าเกิดอยากดูเนี่ย ก็ไปดูคลิปที่แล้วนะครับ